ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เนื้อหาของบทที่ 5 การประเมินและการปรับปรุงนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เมื่อเราได้ทำการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมมาแล้ว ก็จะนำไปสู่การทดลองใช้งานหรือการ try out ก็ย่อมจะมีการประเมินในกระบวนการนั้นด้วย พร้อมทั้งมีการปรับปรุงในท้ายสุดเพื่อให้นวัตกรรมนั้นๆมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการประเมินและการปรับปรุงนั้นจะมีอะไรบ้าง เราพร้อมไปเรียนรู้กันครับ สำหรับการประเมินและการปรับปรุงจากที่ได้กล่าวไว้ในบทที่ 4 โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุกรีรอดโพทอง ในหัวข้อหลักในการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมที่ผ่านมานั้น เราก็จะเชื่อมมาสู่ในบทที่ 5 ในเรื่องของการที่เราจะลงลึกในเนื้อหาสาระแต่ละหัวข้อ ดังนี้คือเมื่อเราสร้างนวัตกรรมขึ้นมา1ชิ้น เราก็จะต้องนำสื่อนวัตกรรมเหล่านั้นไปใช้ โดยก่อนที่จะไปใช้เราก็ต้องมีการตรวจสอบประเมินคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญ หรือ Expert Evaluation ซึ่งเป็นการนำสื่อหรือนวัตกรรมไปให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งด้านเนื้อหา ด้านสื่อเทคโนโลยี หรือทางเทคนิค ซึ่งควรจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ หรือผู้ทรงคุณวุฒิและมากกว่า1คนเป็นผู้ตรวจสอบ โดยทั่วไปมักจะใช้ประมาณ 3 ท่านขึ้นไป จากนั้นจึงนำเอาข้อเสนอแนะและคำแนะนำมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้สื่อนวัตกรรมเหล่านั้นมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยการประเมินคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญสามารถกระทำได้โดย 1. วิธีการสัมภาษณ์ โดยผู้เชี่ยวชาญหลังจากได้ทำการทดลองใช้บทเรียนเหล่านั้นแล้ว หรือนวัตกรรมเหล่านั้นแล้ว 2. ให้ผู้เชี่ยวชาญนั้นทำแบบประเมินคุณภาพ ซึ่งแนวทางในการประเมินแต่ละด้านก็มีด้วยกันอยู่ประมาณสาระสำคัญดังนี้ 1. การประเมินด้านเนื้อหา 2. การประเมินด้านสื่อหรือเทคนิคการนำเสนอ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยการประเมินอยู่ 3 ลักษณะด้วยกัน 1 คือด้านการออกแบบการเรียนการสอน 2 ด้านการออกแบบหน้าจอบทเรียน และ 3 คือด้านการใช้งาน โดยการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญหรือครูผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ก็จะคำนึงถึงหลักการโดยมีท่านผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านเทคโนโลยีศึกษาที่สำคัญก็คือท่านศาสตราจารย์ ดร.ชัยยงพรหมวงศ์ได้ให้แนวคิดไว้ซึ่งมีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้คือ 1. ควรเลือกผู้เชี่ยวชาญหรือครูที่มีความเชี่ยวชาญ รอบรู้และมีประสบการณ์กับสื่อนั้นๆ 2. การให้ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านลงคะแนน ก็ย่อมที่จะเป็นผลที่น่าเชื่อถือมากกว่าประเมินหรือลงคะแนนเพียงท่านเดียว และ 3. ในการประเมินควรใช้แบบประเมินเฉพาะของสื่อการเรียนประเภทนั้นๆ เพราะเนื่องจากจะมีความแตกต่างในแต่ละรูปแบบลักษณะของสื่อ ถึงแม้ว่าเราจะนำเสนอ ให้ทางผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแล้ว เราก็จะเห็นว่าข้อเสนอแนะต่างๆที่ได้จากผู้เชี่ยวชาญนั้นก็จะนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้สื่อมี ความสมบูรณ์ในตัวเองมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ซึ่งก็จะ นำไป ใช้กับผู้เรียน และการไปทดลองกับผู้เรียนนั่นคือการทำการ try out หรือการทดลองใช้ กับกลุ่มเป้าหมายผู้เรียนซึ่งแบ่งออกเป็น2ขั้นตอนหลักๆคือ 1. การทำ pilot test หรือการทดลองขั้นแรก ซึ่งก็จะเป็นการทดลองกับกลุ่มผู้เรียนที่เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้เรียนจริง ที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน อย่างน้อย 3 คน อาจจะประกอบไปด้วยผู้เรียนที่มีความสามารถระดับ ความสามารถในระดับต้นระดับกลางระดับสูง โดย ผู้ที่ ออกแบบและพัฒนาสื่อนั้นก็จะทำการทดสอบหรือสังเกต พฤติกรรมต่างๆที่ผู้เรียนนั้นได้ดำเนินการใช้สื่อ และ นำเอาข้อที่เป็นจุดอ่อนจุดบกพร่องมาแก้ไขให้นวัตกรรมเหล่านั้นมีความสมบูรณ์ขึ้นขั้นที่2คือการทำ field testing หรือการนำเอาบทเรียนไป ทดลองใช้กับบริบทที่มีความใกล้เคียงกับกลุ่มตัวอย่างจริง แล้วนำเอามาทำการ หา ค่าประสิทธิภาพของบทเรียนโดยทั่วไปมักจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มตัวแทนอยู่ประมาณอย่างน้อย30คน โดยจะจัดสถานการณ์ให้เหมือนจริง ซึ่งก็จะ สามารถที่จะ เห็นผลที่เกิดขึ้นจากการที่ได้ทดลองใช้สื่อเหล่านั้นแล้วนำเอาคะแนนที่ได้มาทำการหาประสิทธิภาพของบทเรียนซึ่งก็จะมีอยู่2ลักษณะวิธีด้วยกันคือ 1. การหาประสิทธิภาพของบทเรียนโดยพิจารณาจากอัตราส่วนของประสิทธิภาพของกิจกรรมหรืองานที่ได้รับมอบหมายต่อประสิทธิภาพของผลลัพธ์ที่พิจารณาจากการทดสอบท้ายบทหรือท้ายบทการเรียน 2 คือการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งเป็นการประเมินหรือพิจารณาจากคะแนนของการทำแบบทดสอบของผู้เรียนหลังจากการที่ได้รับการทดลองหรือเรียนในเนื้อหาจากสื่อเหล่านั้นแล้ว ในการประเมินผลนั้นย่อมจะต้องมีเกณฑ์ในการประเมินซึ่งในทางเทคโนโลยีการศึกษาแล้วเนี่ยมีบุคคลที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ที่อยู่ในสาขา โดยประกอบไปด้วย2ท่านหลักๆก็คือ 1. รองศาสตราจารย์ดร.เปลืองกุมุต 2. ศาสตราจารย์ดร.ชัยยงพรหมวงศ์ซึ่งทั้งสองท่านได้ให้แนวคิดหรือเกณฑ์ในการประเมินเกี่ยวกับเทคโนโลยีการศึกษาไว้ซึ่ง มีสาระสำคัญอะไรอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ ท่านที่หนึ่งคือท่านอาจารย์ เปลืองกุมุตก็ได้เสนอแนวคิดเรื่องของเกณฑ์มาตรฐาน 90 ต่อ 90 ซึ่งเป็นเกณฑ์ ที่จะ มีสาระสำคัญอยู่ 2 องค์ประกอบ ด้วยกันคือ 90 ตัวแรกหมายถึงคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนทุกคนที่ได้รับการทดสอบหลังเรียนจากการนำคะแนน หลังการสอบมาทำการหาค่าเฉลี่ย ร้อยละของทั้งกลุ่ม 90 ตัวที่ 2 หมายถึงร้อยละ 90 ของผู้เรียนทั้งหมดที่สามารถทำแบบทดสอบผ่านทุกจุดประสงค์การเรียนรู้ ส่วนท่านที่ 2 ก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.ชัยยง พรหมวงศ์ได้ให้ เกณฑ์หรือนำเสนอแนวทางในการหาเกณฑ์ประสิทธิภาพตามหลัก E1 E2 ซึ่งก็มีเกณฑ์ในการตั้งขึ้นมาเป็นเกณฑ์ ในการที่จะบอกได้ว่าสื่อนั้นมีประสิทธิภาพ เช่น 80 80 90 90 เป็นต้น โดยการพิจารณาขององค์ประกอบทั้ง2หลักการนั้นก็จะ เน้นไปในเรื่องของกระบวนการและผลลัพธ์ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้คือ 1 ยกตัวอย่างเช่น E1 ถ้าเป็น 80 ก็ เป็นที่มาของกระบวนการ คะแนนที่ได้จากการทำกิจกรรมหรือใบงานต่างๆ ส่วน E2 หรือ 80 ตัวที่ 2 ก็มาจาก ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งก็อาจจะมาจากการที่ผู้เรียนได้ทำแบบทดสอบหลังเรียน หรือคะแนนที่ได้จากการทำกิจกรรม หลังเรียนทั้งหมดที่ได้จากการเรียนผ่านสื่อนวัตกรรมนั้นมาแล้ว โดยการยอมรับของบทเรียนนั้นมีอยู่ 3 ลักษณะด้วยกันคือ 1 ต้องมีคะแนน หรือค่าประสิทธิภาพสูงเกินกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ บวกลบ 2.5% 2 เท่ากับเกณฑ์ แต่ไม่เกิน 2.5% และ 3 ต่ำกว่าเกณฑ์ ก็คือไม่น้อยกว่า 2.5% ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับว่ามีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ได้ และในส่วนสุดท้ายของบทเรียนนี้ก็คือการปรับปรุงแก้ไข การปรับปรุงแก้ไขหรือการ revise ก็คือการวิเคราะห์ผลที่ได้จากการประเมินทั้งหมด โดยพิจารณาจากความสอดคล้องแตกต่างของ ความเห็นที่แตกต่างกันของผู้เชี่ยวชาญ และความคิดเห็นจากกลุ่มตัวอย่าง รวมถึงการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทั้งก่อนและหลังการเรียน ของกลุ่มตัวอย่างที่ได้ทำการทดลองไว้ แล้วพบว่ามีความบกพร่องหรือจุดที่ต้องดำเนินการแก้ไข จากนั้นจึงระดมความคิดเพื่อที่จะหาสาเหตุและแนวทางในการปรับปรุง แล้วจึงทำการแก้ไขให้มีความสมบูรณ์ เพื่อให้เป็นสื่อหรือนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป ครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วกับเรื่อง ที่ 5 การประเมินและการปรับปรุงนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สำหรับผู้เรียนท่านใดที่มีความสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาที่ได้เรียนไปแล้วข้างต้น ก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอ ที่ได้ทำการเสนอไปแล้วผ่านทางช่องทาง thaimooc.org ซึ่งก็สามารถค้นหาตามรายชื่อของรายวิชานี้ แล้วก็จะมีรายละเอียด ในส่วนของเอกสารเพิ่มเติมให้ดาวน์โหลดไปศึกษาด้วยตนเอง หรือจะส่งข้อความมาทาง ระบบ ของรายวิชาแล้วทางเราก็จะ มีผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่จะคลายความสงสัยให้กับท่านต่อไป อย่าลืมติดตามวิดีโอเนื้อหาบทที่ 6 เรื่องการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาในครั้งถัดไป ขอให้สนุกกับการเรียนในรายวิชานี้จำไว้ว่า เราพร้อมที่จะหาคำตอบ เพื่อคลายความสงสัยให้กับคุณ สวัสดีครับ